มีเพื่อนๆหลายคนนะคะถามอาจารย์ทยาว่า ใช้เครื่องมืออะไรในการช่วยออกแบบบ้าง เคยทำคลิปสอนการใช้ Canva ไปแล้วเนาะ หลายๆคนคงใช้ Canva กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมี Place It by Envato เนาะ นอกจากว่าเราออกแบบแล้วเนี่ย ก็ยังมี Mock up ให้เราอีกเนาะ คลิปนี้ก็เลยมีอีกเครื่องมือหนึ่งนะที่อาจารย์ทยาใช้แล้วก็ติดใจใช้ประจำเลยนะ มัน Amazing อะค่ะ เนาะ มาดูกันนะคะ อาจารย์ทยาจะพาไปรู้จักเจ้า Kittl K I T T L ทำอะไรให้เราได้บ้าง รูปแบบนะคะ แพลตฟอร์มนี้ก็จะทำงานคล้ายๆกับของ Canva นะ ทำโลโก้ label T-shirt โปสเตอร์ card อะไรเนี่ยมากมาย แล้วก็มี template ให้เรา ที่สำคัญก็ต้องจ่ายเงินเพื่อจะเอางานของเขาไปใช้ต่อเพื่อการค้าได้ ย้ำนิดนึงนะคะ ก็คืองานเนี่ยเราเอาไปใช้ได้แต่ว่าเราต้อง modify นะ ปรับแสงปรับสีอะไรให้มันเข้าท่าเข้าทางในแนวของเรานะ อย่าไปลอกเลียนแบบเขาดีกว่า คือเอาของเขามาเป็นไอเดียแล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุงนะ เป็นแนวทางของเรานะ อย่างจะเป็นคำพูดนะ อย่างตัวหนังสือเดี๋ยวอาจารย์ทยาจะพาไปทำนะ โอเค ก็น่าจะพอเข้าใจนะ แบบเขาเยอะมากนะคะ มีให้เราเลือกเยอะนะ โดยเฉพาะ T-shirt นะ โอเค วันนี้จะพาไปทำสองแบบก็คือแบบที่เราเอาของเขามา modify แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเรา create แบบ template ที่เป็นล้นๆเลยนะ มาเริ่มกันอย่างนี้ เนื่องจากว่าอาจารย์ทยาเลี้ยงแมวเนาะ เราเลี้ยงแมวแล้วเราก็มีแมวอยู่ ฉะนั้นใกล้วันวาเลนไทน์นะ เอาคอนเซปต์นี้ไปใช้ก็ได้ แต่ว่าเออมันก็อาจจะไม่ทันเนาะ แต่ว่าอยากจะให้ เป็นไอเดียนะในการทำ artwork นะ เริ่มจากอย่างนี้นะ อาจารย์ทยาไป search มานะคะว่าเจ้า Cat Valentine เนี่ย Cat Valentine Shirt เนี่ยเห็นปะ แล้วอาจารย์ทยาก็ได้ไอเดียโอเค sale Cat Valentine เนี่ยมีเห็นปะ มีการค้นหานะพันขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ได้ไอเดียแล้วว่าจะทำ Cat Valentine นะ เสร็จแล้วอาจารย์ทยาก็จะ ไปเช็คนะ ได้ไอเดียมาว่า My cat is my Valentine จะเอา wording นี้แหละไปทำ T-shirt print on demand ของเรานะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ อาจารย์ทยาจะมาที่ T-shirt สิ หาไอเดียดีกว่านะคะ หาไอเดีย T-shirt สิจ๊ะ ได้ไหมนะ มีอะไรบ้างนะ เเห็นปะเยอะแยะ เยอะแยะจนไม่รู้จะไปทางไหนดีนะ เนื่องจากว่าเรามีสามคำเนาะ Cat is my Valentine ทีนี้อาจารย์ทยาเอาแบบทำแบบง่ายๆเนาะ ก็เอาอันไหนดี จริงๆแล้วเนี่ย อัดใหม่ แต่กี้อัดไปแล้วแล้วมันไม่ติดนะ โอเค อาจารย์ทยาจะใช้อันนี้เนาะ สิ่งที่เราจะทำคือ เราเอา template เขามา แก้ไขดัดแปลงนะคะ อย่างอันนี้อาจารย์ทยาได้มาแล้วเนาะว่า My cat ใช่ไหม My cat is my โอเค อันนี้ก็ได้แล้ว my ใช่ปะก็ cat เงี้ยไปได้แล้วเห็นปะมันก็จะประมาณนี้อาจารย์ที่จะแหวกให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยเนาะเพราะว่าเวลาเราไปใช้เราจะได้ใส่ลงไปในเสื้อแล้วมันดูพอดีนะจัดกึ่งกลางนิดนึงนะคะกึ่งกลางก็คือว่าให้มันอยู่กึ่งกลางอย่างนี้มันจะมีเส้นประเห็นไหมนะเส้นประนี้คือตรงกึ่งกลางเห็นปะก็เก๋ๆนะแต่ทีนี้มันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมเราไปตรงนี้ไปใช้ก็เราเอาแมวมาใส่นิดนึงนะก็ไปที่ตรงนี้เราจะเห็นมีโปรเจกต์ของเราอยู่ก็คลิกตรงนี้นะคะหรือว่า template ที่เราอยากจะใช้นะแล้วก็ text เดี๋ยวอาจารย์ทยาพาไปทำแล้วก็ element ตรงนี้นะคะอาจารย์ทยาจะพิมพ์คำว่า cat cat โอเคบางคนอาจจะออกแบบอ๋ออาจารย์ใช้อันนี้ดีกว่า cat อ่าเป็นรอยนิ้วมือเจ้าแมวเหมียวดีกว่าอืมนี่เนาะโอเคเทคนิคคือกด alt หรือว่า alternate นะคะแล้วก็คลิกไปที่งานเนาะแล้ว alternate แล้วก็ลากนะจะได้ตัวที่ copy เหมือนกันเลยแล้วก็มาจัดให้มันอยู่ตรงตรงกึ่งกลางนะโอเคปะสมมุติว่าเราได้แบบนี้มาแล้วเห็นปะทีนี้สีอ่ะสีสีมันความเจ๋งของมันคือเขาจัดเซตให้เรามาแล้วเห็นไหมเขามี palette เนี่ยเห็นไหม palette ให้เราแล้วถ้าคลิกไปที่นี่มี palette ให้ใช้เยอะแยะเลยจ้าเห็นปะนะเนี่ยลองเลือกดูแต่ว่าอันนี้มันแดงไม่โดนเอาใช้อันเดิมของเราดีกว่านะแล้วก็สีอันนี้ถ้าเราอยากเลือกเนี่ยเขามีโทนให้เราเสร็จแล้วนะคะเราไม่ต้องหนีไปไหนไกลก็อยู่ตรงนี้ได้อาจารย์เทยาชอบสีชมพูก็จะทำสีชมพูนะโอเคคลิกที่นี่แล้วก็เลือกสีชมพูนะก็ได้แล้ว my cat อ่ะ my cat is my valentine ก็ได้ไปหนึ่งนะทีนี้มันเป็นวาเลนไทน์เนาะก็อาจจะจัดองค์ทรงเครื่องเป็นรูปหัวใจนิดนึงนะก็ลบแล้วก็ใส่คำว่า heart อาจารย์เทยาทำเป็นตัวอย่างเนาะเพราะว่าพวกเราจะได้แค่ get idea แต่ว่าในการเอาไปประยุกต์ใช้เราก็ทำ create อะไรของเราไปตามเรื่องตามราวนะก็ alternate แล้วก็เลือกเนี่ยลองทำดูนะ alternate เดี๋ยวเรามาปรับแต่งสีเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเองนะ ถ้าเราคลิกขวานะคะ เราจะเห็นมีคำสั่งมากมายนะ copy paste ก็ได้นะ copy แล้วก็ paste Ctrl C Ctrl V ถูกปะหรือถ้าเราอยากทำแบบอาจารย์ก็คือ alternate แล้วก็ลากเลยนะแล้วก็ถ้าจะให้อยู่ข้างบนข้างข้างข้างหน้าข้างหลังนะ backward หรือว่ากลับด้านกลับหลังเนี่ย forward อะไรเนี่ย คือ flip horizontal คือกลับซ้ายกลับขวา แต่อันนี้รูปหัวใจมันเท่ากันเนาะ มันก็จะ flip ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะก็ flip ได้นะแล้วก็ลากไปอีกทีนี้ก็จะมาจัด เดี๋ยวเราเราก็มาจัดอะไรแบบนี้นะ ให้มัน flip โอเค อย่างนี้นะคะ สมมติว่าได้ได้เรื่องได้ราวแล้วล่ะ สมมตินะ อันนี้อาจารย์ที่ทำเป็นตัวอย่างเนาะ คือจะไม่ได้ให้แบบมันเป๊ะๆเนาะ เพราะว่าศิลปะมันก็ต้องออกอะไรให้มันนี้หน่อยเนาะ สีก็เลือกเอานะคะ ตาม pattern ที่มีอยู่แล้ว หลายวิธีนะ อันนี้อีกหนึ่งวิธีเนาะ โอเคเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ ได้มาแล้วนะ หรือถ้าใครจะเอารูปแมวอะไรใส่ก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนเลยนะ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งนะ ทีนี้มีคนถามว่าอาจารย์จะดาวน์โหลดแบบไม่เห็นพื้นสีดำเนี่ยทำยังไง อ่ะ ดูดีๆนะจ๊ะ รูปภาพนะ ไซส์ต้องได้นะคะ ดูนะ ไซส์ต้องได้ พิกเซล พี เอ็กซ์ เนี่ยคือพิกเซลนะคะ ต้องเป็น สามร้อย นะคะ ความละเอียดต้องได้ สามร้อย เลย เนื่องจากว่าความคมชัดเวลาไปพิมพ์บนงาน Print on demand เนี่ยมันต้องคมชัด เคยเห็นเสื้อแบบ print ออกมาแล้วมันเบลอๆไหมล่ะ นั่นแหละคือความไม่ชัดของ ดี พี ไอ นะ เนาะ ดี พี ไอ คือ dot per dot per inch นะ คือ หนึ่ง จุดต่อนิ้ว โอเค นั่นก็คือความละเอียดนะ ต้องได้เท่านี้ เสร็จแล้วนะคะ remove background นั่นเองคำว่า remove background ก็คือเอามันออกไป remove คือเคลื่อนมันออกไปนะ background ก็เอาความดำเนี่ยออกไปนะ พอเราดาวน์โหลด สมมุติเราทำเสร็จแล้วเนาะ เราดาวน์โหลดรูปออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นรูปที่ไม่มีพื้นสีดำนะ เราเอาไปใส่เสื้อเชิ้ตสีอะไรก็ได้ มันก็จะโชว์สีเท่าที่มีนะ มีอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนถามมานะคะว่าถ้ามันมี texture แบบนี้อาจารย์ เนี่ยมันใส่ texture เห็นปะถ้าเราใส่ texture เนี่ยตัวหนังสืออะไรแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น ทีนี้บางคนเนี่ยพอเราดาวน์โหลดปุ๊บ อ่ะ พื้นหลังหายไปจริง แต่อี texture เนี่ยมันยังอยู่นะทำยังไงนะ คลิกที่นี่นะคะ คลิกที่ clip content แล้วมันจะหายไปนะ ลองดู ลองดูนะ คลิป คลิกตรงนี้เสร็จแล้ว หรือถ้าเราจะไม่เอา texture เราก็ delete ทิ้งนะทำตามอาจารย์เทยาเนาะ เข้าใจเนาะ โอเค ทีนี้อาจารย์เทยาจะเอาสิ่งนี้ไว้นะ จะทำให้พวกเราดูนะ อ่ะเราก็ดาวน์โหลดได้เลยนะดาวน์โหลดต้องเป็น พี เอ็น จี นะคะ ภาพที่ใช้อ่ะเป็น พี เอ็น จี ก็ดาวน์โหลดได้เลย พอเราดาวน์โหลดรูปรูปเสร็จปุ๊บนะคะ ถ้าเราทำถูกต้องนะคะ ภาพที่เอาไปใช้เวลาเราใส่ลงไปในเสื้อนะคะ my device เนาะ รูปที่เราใช้นะคะ รูปนี้นะคะ โอเค ถ้าเราทำถูกต้องนะ พื้นหลังจะไม่สีดำถูกปะ เพราะว่า remove background เรียบร้อยแล้วนะ รูปที่ปรากฏก็จะเป็น เห็นปะ ก็จะไม่มีพื้นหลังให้เห็นให้มันรำคาญใจนะคะ เนี่ยเห็นปะ โอเคจะไปใส่สีไหนมันก็ไม่มีพื้นหลังใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นสีตุ่นๆสีแบบนั้นนะมันก็จะไม่มี นะคะ ก็คือเราทำถูกต้องนะ อย่าลืมนะ โอเค อ่ะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดู ก็อย่าลืมนะคะ remove background อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้ mock up อ่า ไปใช้บ้าง เขามี mock up ให้ดูด้วยจ้ะ ให้ใช้ด้วยนะ เราคลิกที่ mock up นะคะ เราจะสามารถ ดูได้เลยนะ ถ้าเป็น t-shirt ใช่ไหม เราไปดูที่นี่นะคะ t-shirt เห็นปะ มี t-shirt แบบวางกับพื้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็แหวก แล้วก็ เนี่ย เอารูปเนี้ยจัดแต่งองค์ทรงเครื่องของเรานะ กึ่งกลางปุ๊บ อ่ะ เห็นปะได้แบบแหละ แล้วก็ดาวน์โหลด mock up ได้เลย หรือจะเอาไปใส่ในคน อ่ะ ให้คนผู้นี้ เขาใส่ อันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังมันก็ปรับแต่งอะไรแบบ คือเจ๋งอะ่ะ มีให้หมดเลยนะ เอาไปใช้ได้ นี่ด้านหลังนะ หรือว่าถ้าด้านหน้า อ่ะ เป็นคุณ ผู้ชายท่านนี้นะ ก็ มี mock up ปรับแต่งของเราได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาจารย์ทยาแนะนำนะใน Etsy น่ะ เราต้องดูนะคะว่าเสื้อที่เราขายอะ mock up ต้องทำให้มันถูกต้องด้วยนะคะ เห็นปะมันดูแล้วเหมือนสมจริงแค่ไหนนะ mock up ที่เราไปใช้เนี่ย อย่างถ้าเป็นเบลล่า ใน เบลล่าคือยี่ห้อเสื้อเนาะ ประเภทเสื้อใน Etsy เนี่ย ถ้าไปใช้เนี่ยก็ต้อง ดูเสื้อด้วยนะว่ามันเป็นเสื้อแบบไหน ไม่ใช่ว่าไปเอาเสื้อทรงแบบ ทรงพอดีรูปของผู้หญิงเงี้ย แล้วก็บอกบอกว่ามันเป็นแบบเนี้ย คือบางคนอาจจะโดนแบนไปได้เพราะว่า รูปไม่ตรงปก ไม่ตรงปกนะจ๊ะ โอเคปะเนาะ บางคนอาจจะบอกว่ามีดราม่าอาจารย์เสื้ออะไรแบบเนี้ย มันทำไมร้านเราปลิวนะ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ภาพต้องตรงตรงกับที่เราโฆษณานะ เสื้อถ้าเป็นเสื้อยืดเบลล่าหรือว่ายี่ห้อไหนอะไรแบบเนี้ย ต้องตรงแบบที่เราอยากจะขายนะ โอเค หนึ่งอย่างแล้วเนาะ ทีนี้มาต่อนะ จะพาไป create แบบล้นๆเลยใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าตะกี้อัดไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ดีดออกนะ เนื่องจากว่าน่าจะนานเกินไปนะคะ มาที่นี่นะคะ เราจะ create แบบ Canva ที่มันภาพที่มันแบบแผ่นผ้าใบที่มัน ล้นๆเปล่าๆเปลือยๆเลยนะคะ New Project นะคะ ความเจ๋งอีกอย่าง <laughs> เจ๋งอีกแล้วอาจารย์ทยาอวยขนาดนี้เลยนะ ไม่ได้อะไรนะ อ่ะ ไปดูที่นี่นะคะ POD Preset เห็นไหมจ๊ะเขาจะมีไซส์ให้เราเลยนะคะ เราไม่ต้องคิดเยอะเลยว่าเราต้องใส่ไซส์อะไรนะ อย่างถ้าเราจะไป Amazon ก็มี T-shirt เดี๋ยวตรงนี้นะจ๊ะ แก้วหมวกอะไรมีหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าเป็นแก้ว mug เนี่ยก็มีออกแบบให้เลยนะถูกปะเห็นปะเรียบร้อย ทีนี้วันนี้อาจารย์ทยาจะไปแบบ TeePublic นะจ๊ะ เนาะเขาก็ใส่มาเลย ห้าพัน ถึง ห้าร้อย อ่า ห้าพันห้าร้อย นะคะ พิกเซลมีแล้ว สามร้อย ดี พี ไอ นะ แล้วก็ถ้าเราจะเป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรก็มีหมดเลย แล้วก็ create create นะคะ โดยมากอาจารย์ทยาจะทำพื้นให้เป็นสีดำก่อน เพราะว่าเสื้อเสื้อยืดปกติเราจะใช้เสื้อยืดสีดำที่ขายประจำนะ แล้วก็เรามี template ไหมนะ ถ้าเราอยากดู template ของเขาเราก็เข้าไปดูได้นะ ที่เขาโชว์ให้ดูมากมายนะคะ เนาะ อยากจะใช้แบบของเขาเราก็คลิกมาใช้ได้เลยนะ แต่วันนี้เราจะ create แบบโล้นๆเนาะ อาจารย์ทยาจะไปที่ text นะ text นะ แล้วก็ add headline ถ้าใครเอาใช้อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เราใช้ headline นะ อาจารย์ทยาจะทำให้เป็นสีขาวก่อนเพราะว่า จะได้มองเห็นนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วนะ คลิกที่ที่ที่ตัวหนังสือนี่เนาะ แล้วเราก็แหวกออกมาเลยนะคะ วันนี้ เนื้อหาของเราก็คือ my cat is my valentine นะ โอเค ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะ จันทยาจะมาเลือกฟอนต์นะ จะสังเกตว่าฟอนต์ที่เราเคยเห็นว่า เฮ้ย เขาไม่ให้ใช้อ่ะ มันมีเยอะแยะไปหมดให้เราใช้อ่ะ เห็นปะ ฟอนต์อะไร อันเนี้ยแบบแบบเนี้ยอาจารย์เคยเคยเคยค้นหานะ มันก็มีให้เราใช้ที่นี่นั่นเองนะ วันนี้จะใช้แบบนี้นะ เพราะว่าตัวหนังสือมันใหญ่แล้วก็ดูแบบเป็นแบบผู้หญิงกุ๊กกิ๊กวัยรุ่นนิดนึงนะ โอเค พอได้ตรงนี้ปุ๊บแล้วนะ อาจารย์ทยาพิมพ์เลยนะคะ ก็คือ my cat นะ อ่า วิธีการลัดของเราคืออะไร อาจารย์ทยาจะเอาแบบนี้เลยเด้ๆนะ alternate แล้วก็ลากนะ ก็ได้ my cat อีกลายหนึ่งแล้ว แล้วก็ลากอีกอันหนึ่ง เพราะว่า my cat is my valentine ถูกปะอ่ะ พิมพ์เลย is my is my นะบรรทัดสุดท้ายคือ valentine โอเค ได้ละ ถ้ามันไม่ไม่พอดีก็แหวกออกนะจ๊ะ เนาะ วิธีการก็อย่างนี้เลยค่ะ จัดกึ่งกลางเนาะ จะเป็นเส้นประเห็นไหมคะ แล้วก็แหวกเข้าแหวกออกเนี่ยจัดกึ่งกลางนะ โอเคปะ ให้ทุกอย่างมันอยู่กึ่งกลาง แต่อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ทยาจะมาปรับองค์ประกอบอีกที เพราะว่าเราจะทำ curve นะอันนี้พาพวกเรามาทำ curve นะ โอเค พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ตัวหนังสือได้แล้วนะอ่ะ อาจารย์ทยาจะ ทำตัวหนังสือให้มันเท่าเท่ากันก่อนนะ นี้มีไอเดียไหมนะ ถ้าอยากให้อยู่กึ่งกลางตรงนี้ก็มีเนาะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นยังไงตรงกลางนะ ถ้าอยากให้รูปอยู่กึ่งกลางนะ ก็อยู่ตรงนี้จัดตรงกลางนะจะอยู่ตรงกลางเด๊ะๆเลยนะคะ โอเค my cat is mine นะ จันทยาได้แบบนี้ละ จริงๆอยากได้รูปแมวเนาะ ก็จะเอาเจ้าแมวเหมียวมาใส่ตรงนี้ โอเค วางมองมองแล้วว่าน่าจะมีเจ้าแมวมาอยู่ตรงนี้ โอเคปะอยู่ตรงนี้ดีกว่า อาทิตย์ทำสดๆเลยนี่ โอเค สมมติได้ละ ให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เอาล่ะ โอเค วาเลนไทน์นี่อาจารย์เนี้ยจะ crop นะ พอ crop เสร็จแล้วเราก็ลากแหวกอะไรของเราได้นะ ดูซิอาจารย์เนี้ยจะทำอะไร ยังคิดไม่ออกเลยนะ แต่ว่าอาทำไปก่อน ทีนี้ จะสอนทำ curve curve เป็นยังไงนะ ก็คือ distort นั่นเองนะ เราเห็นจุดๆไหม เราสามารถ move เข้า move ออกขึ้นลงอะไรได้ของเราเลยนะจ๊ะ เห็นไหม เห็นปะ ถ้าเราอยากจะจัดแต่งเนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยแหละ ความเจ๋งว่าเราไม่ต้องไปง้อศิลปินว่าแบบ เฮ้ย รูปใช้ไม่ได้เลยแบบนี้เห็นปะ My cat is mine นะ จันทยาก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ขยายใหญ่ขึ้นมาหน่อยให้มัน cover เนาะ ให้มันพอดี โอเค แล้วก็ my cat อาจารย์ทยาก็ distort เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเอา ให้เขาเข้า curve นะคะ เข้า curve เนาะ พอได้แล้วก็ แหวกออกมา edit transform เนาะ ถ้าจะใช้อันเดิมเนี่ยค่ะ แล้วก็ edit transform ให้มันยืดยาวมา ยืดออกมาสิแก จงยืดออกมา จงยืดออกมา โอเคปะ คือตรงอะเนาะ โอเค ให้มันขึ้น curve แบบ เล่นตัวหนังสือหน่อยเนาะ โอเค อ่ะ สมมุติอันนี้เราได้ละ วาเลนไทน์อยากจะให้ตัวหนังสือเป็นยังไงบ้าง เราจะเป็น circle หรืออะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้อาจารย์ทยาจะ custom ให้มัน wavy หน่อยแล้วกัน wavy ยังไงดีนะ wavy ยังไงดีนะ มันเบบี้อย่างนี้นะคะเพราะตัวหนังสือมันยาวเนาะ Edit transform สมมตินะตัวอย่างนะ ถ้ามีเวลาพวกเราก็มาปรับแต่งของเราเนาะ โอเคปะแล้วก็ อันนี้จะนี้จะให้มันลงมาดึงลงมา จะได้เป็น curve นี้ โอเค อันนี้คือเดี๋ยวเอาหารูปแมวมาใส่ได้แล้วเนาะ พอเสร็จอย่างนี้อาจารย์ทิยาจะจัดกึ่งกลางลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ โอเค my cat is my valentine โอเค เราได้แล้วเราก็จะ ไปหารูปแมวจ้ะ ไปที่ element นะคะ หรือ ถ้าใคร มีรูปก็อัปโหลดได้นะคะ อัปโหลดรูปมาได้เลยนะ แต่วันนี้อาจารย์ทิยาจะไปที่ element หรือถ้าใครอยากให้ เอ ไอ generate รูปให้เรานะ แบบนี้ก็มีนะ เราก็เขียนได้เลยนะคะว่า เราอยากได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ ให้ เอ ไอ generate ให้เรานะ อย่างอันนี้อาจารย์ทิยาจะเขียนว่า cute cat อ่ะยกตัวอย่าง cute cat cute cat เอ่อ clip art แล้วกันเนาะ C L I P A R T clip art อ่ะ ลองให้ generate ดูเล่นๆขำๆนะ ถ้าเวลาพอ โอเค อ่ะ ได้มาแล้ว อันนี้ตัวอย่างนะ แต่ว่าดูแลอาจารย์ ไม่เอาดีกว่านะ แต่ว่าจะบอกว่ามันมีวิธีการที่ทำแบบนี้ได้นะ แล้วเราก็ remove นะ remove background ได้ด้วย หมายถึงเอา background เนี่ยออกนะ ก็จะเป็นภาพ เจ้าแมวเหมียวที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะ โอเคปะนอกจากนั้นก็มี pattern อย่างอื่นให้เราเลือกใช้เห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็ Kittl อาจารย์ที่อาจารย์ทยาคิดว่ามันคุ้มนะถ้าจะใช้เห็นไหม remove background เราจะเอาไปแปะที่ไหนก็ได้โอ้ดูดูทรงแล้วก็น่ารักดีนะ ใช้ไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าทำเป็นตัวอย่างให้เราให้เราดู เห็นปะ โอเค อ่ะ พอเสร็จละ เสร็จละ เดี๋ยวอาจารย์ทยาจะปรับตรงนี้นิดหนึ่ง เพราะว่า ให้มันแบบ ไม่มีช่องว่าง โอเค แล้วก็เจ้าแมวเหมียวมา ใส่หัวใจนิดนึงนะ ตามสไตล์ <laughs> วาเลนไทน์นี่เนาะเราก็ต้องมี heart นิดนึงนะ heart อันนี้จะเป็น heart แบบไหนดี heart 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 แบบนี้แล้วกันอ่ะ อาจารย์ทยาก็จะเอามาใส่ ตัวอย่างนะ พวกเรา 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 พวกเราทุกคน พูดเพ้อเจ้อนะเนี่ยอาจารย์ โอเค อ่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะ ถ้าตัวหนังสือ อ่ะ เราอยากได้ pattern สีไหน อาจารย์ทยาจะไปเอามา สมมุติว่าอาจารย์ทยาอยากได้เรโทรเนาะ ก็ไปที่กูบี้นะ ก็จะมีพวกแบบ รูปภาพที่เขามีสีแบบเรโทรอะไรแบบนี้ให้เราอยู่แล้วนะ อาจารย์ทยาก็จะเอารูปนี้มานะ สมมุติว่า อาจารย์ทยาอยากใช้สีในนี้ ไม่เอาดีกว่า ไปสีแบบ แดงแดง อ่ะนี่ดีกว่าอาจารย์เทียอยากใช้สีในจานสีนี้นะ My Cat อ่า My Cat อาจารย์เทียก็จะเลือกนี้เขาจะมีสีให้เราเลือกเลยเห็นไหมก็มีสีหวานๆสีชมพูที่มันมาจาก pattern นี้นะคะ แล้วก็ is my Valentine Valentine ก็เอาเป็นสี ชมพูเข้มขึ้นมาหน่อยดีกว่าโอเคแบบนี้นะ ดูทรงแล้วเจ้าแมวมันไม่เหมาะกันเลยว่ะ เนาะ เเปลี่ยนดีกว่า นะสันธิยาเปลี่ยนแมวดีกว่านะ ดูสิเปลี่ยนกันกลางอากาศเลย เป็นแมวแบบแมวแบบกวนๆแบบนี้ดีกว่า แมวเนี่ยนี่กว่าเห็นปะ เนี่ยยังดูมีอะไรดีแล้วก็ ให้เขา ปีนอยู่เขาปีนอยู่นะโอเคไหม นะ เนี่ยก็ได้อยู่นะแล้วเราก็เอาสี แมวสีอะไรดีนะให้มัน สี pattern มีอยู่แล้วเนาะก็ สีแดง สีแดงสีดำไม่เข้า สีขาว สีขาวเหรอ เออ สีขาวแล้วกันเนาะ โอเคเห็นปะ สมมุติว่าได้ความแล้ว ได้ความแล้วอยากจะเติมเช็ค texture เนาะมาที่นี่นะคะ เติม texture มันจะมีแบบ texture ให้เราเลือกเยอะนะอาจจะเป็นปูนนะเป็นปูนเห็นปะมันก็จะมี texture อย่างนี้ให้เราเห็นปะ หรือว่าถ้าเป็นลายอะไรต่างๆมากมาย ปะก็ เลือกดูนะว่าเราจะเอาแบบไหน ลายกระดาษยับยุยี่ อ๋อนี่ดูดูโหดไปหน่อย นะก็จะเอาแบบนี้นะคะ อันนี้ทำไมไม่ขึ้นกับเขาด้วยนี่ โอเคมันบางๆนะ โอเคก็มี texture อย่างเงี้ยได้แล้วเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะทีนี้มีเพื่อนเราถามว่าสมมุติว่าอาจารย์ทิยะทำเสร็จแล้วนะคะ มีเพื่อนถามบอกว่าอาจารย์ไม่เห็นสามารถ remove ไอ้ background นี้ได้เลยนะ เราก่อนจะดาวน์โหลดเราตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะคะว่า width กับ height ได้แล้ว ห้า ห้าพันห้าเนี่ยไซส์ได้แล้วนะคะเพื่อจะไปทำ print on demand ของเรา ดี พี ไอ นะ dot per inch ก็คือ หนึ่ง จุดต่อนิ้วนะอันนี้ สามร้อย นะคะต้องได้เท่านี้นะเพราะว่าความ คมชัดสำคัญนะสิ่งสำคัญคือ remove background นั่นเองติ๊กตรงนี้นะคะแล้วก็ เอ่ออ๋อลืมบอกไปตรงนี้ก่อนนะคะ จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้ค่ะ เราเรามีพื้นเรามีพื้น พื้นนี้อยู่ texture อยู่นะคะถ้าใครไม่ ไม่สับไม่ไม่ไป remove มันออกเนี่ยมันจะมาทั้งแผงนี้นะมันจะโชว์ในภาพนี้หมดฉะนั้นเราต้องมา ติ๊กตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเวลารูปไปมันจะติดแค่ส่วนที่มันมากับตัวหนังสือหรือว่าตัวที่เป็น เนื้อหาของเรานะหรือถ้าไม่เอาเราก็ออกนะแต่ถ้าเราเอาก็เก็บไว้นะ ตรงนี้คือ move ไปมาเนาะ undo แล้วก็ redo นะคะ นี่คือการใช้เบื้องต้นนะส่วนเครื่องมือนะ คลิกขวานะคะจะเห็น มีทั้ง copy paste นะ copy แล้วก็ paste นะ ถ้าเราไม่ใช้ แบบที่อาจารย์บอกคือ alternate แล้วก็ลากนะ แล้วก็ ungroup นะ ถ้าจะ group ภาพก็ group ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้ามี move ภาพไปข้างหลังมาข้างหน้านะ backward เคลื่อนเคลื่อนมา step หนึ่งสอง step แล้วก็ หมุนซ้ายหมุนขวานะ อย่างอันนี้ถ้าสมมุติว่า อาจารย์ทยาจะปรับแมวหันไปทางนู้นเนาะ ก็จะ flip horizontal คือ flip เป็นแนวนอน ถ้า flip vertical ก็แนวแนวดิ่งนะ อย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แต่อาจารย์ทยาไม่เอาเนาะ ก็มาทางนี้นะ โอเค เสร็จแล้วเอ่อน่าจะเพียงน่าจะครบแล้วนะคะ ถ้าใครทำ mock up ก็ทำตรงนี้ได้นะ น่าจะเบื้องต้น น่าจะพอทำอะไรกันได้แล้วแหละ ออกแบบสวยๆ เก๋ๆได้หมดเลยนะ ตัวหนังสือภาพอะไรเนี่ย มีเยอะแยะไปหมดนะคะ ถ้าเราจะเลือกโดยเฉพาะ template เนี่ยเขามีไอเดียให้เราเยอะมากเลยนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ อย่าลืมเป็น พี เอ็น จี นะคะ ดู ที พี ไอ ให้ครบนะคะ แล้วก็เป็น พี เอ็น จี เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยอ๋อ อย่างหนึ่ง ลืมกดแล้วเรียบร้อยเอ่อ new project อย่าลืมใส่ชื่อโปรเจกต์ของเราด้วยนะคะ ว่าอันนี้คือ my cat เนาะ my cat valentine เนาะ อันนี้ ก็อย่าลืม ทำให้เรียบร้อย เพราะว่าเวลามันดาวน์โหลดไปปุ๊บ ภาพก็จะไปปรากฏ อยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเราแล้วเราก็เอาไปใช้นะ อย่างนี้อาจารย์ทยาได้มาแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะว่า อ่ะ รูปภาพ ที่อาจารย์ทยาได้มานะ จาก My Cat Valentine โอเค Open นะคะ แล้วก็ จะสังเกตได้ว่ารูปที่ออกมา รูปที่ออกมาเห็นไหมมันก็ไม่ได้แบบเป็นรอยฝุ่นรอยเปื้อนนะ ก็ ใช้ได้เลย ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวของเจ้า Kittl เบื้องต้นที่อาจารย์ทยานำมาแชร์ให้พวกเรานะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็เอาไปใช้งาน Create สร้างสรรค์งาน Artwork ของเราให้กับเพื่อนๆ ร่วมโลกของเราได้ชื่นชมผลงานของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอให้สนุกแล้วก็มีความสุขส่งมอบสิ่งดีนะ เวลาเราทำอะไรแล้วเราทำด้วยความสุขความ happy เนี่ย งานมันจะออกมาดีนะคะ ก็ขอให้พวกเราสนุกแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเช่นเคยค่ะ ก็ลากันไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อต่อไป อาจารย์ทยาสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆมาสอนพวกเรา ลากันไปก่อนค่ะคลิปนี้ บ๊ายบาย